เรามาต่อที่การ determinant นะคะ การ determinant คืออะไร determinant เนี่ย ถ้าเรามี matrix A A B C D แบบนี้นะคะ เราจะหา determinant A หรือหา det A เนี่ย คือการที่เราเอา matrix A นะคะ มาขีดลงแบบนี้ แล้วก็หาโดยการเอาคูณลงคูณขึ้นนะคะ มันจะเกิดมาจากการเอาคูณลง ลบคูณขึ้น โอเคไหมคะ ดังนั้น det เนี่ย ได้จากการนำคูณลงมาลบคูณขึ้น อย่างสมมุติว่ามาดูตัวอย่างข้อนี้นะคะ ตัวอย่างข้อนี้เนี่ยมีเมทริกซ์ A ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถูกปะถ้าพี่จะหา determinant A เนี่ย พี่ก็ตั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ปึ๊บ เราจะหา det แล้วเราก็เสียบใส่คล้ายๆ absolute ตรงๆลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หาคูณลง สี่ คูณขึ้น หก คูณลงนะคะ ลบ คูณขึ้น จะมีค่าเท่ากับ สี่ ลบ หก ได้คำตอบเป็น ลบ สอง ฉะนั้น determinant ของ det A อ่ะ det A ของเราก็คือ ฉะนั้น det A ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ สอง ค่ะ ต่อมานะคะ ในกรณีที่เมทริกซ์ของเราเนี่ยไม่ใช่เมทริกซ์สองคูณสองละ เป็นมากกว่านั้น โอเคปะเราจะต้องมี minor หรือว่า cofactor เข้ามาเกี่ยวข้อง เรามารู้จัก minor กันดีกว่า minor minor ตัวย่อนะคะ ก็คืออะไร จะใช้สัญลักษณ์ minor I J ของเมทริกซ์อะไร สมมุติของเมทริกซ์ A ก็ว่าไป เมทริกซ์ B ก็ว่าไป อย่างเงี้ยค่ะ minor คือการอะไร การที่สมมุติว่าเรามีเมทริกซ์ A เป็นเมทริกซ์ที่มากกว่าสองคูณสอง ดังนั้นพี่ลองสมมุติเป็นสามคูณสามก็แล้วกัน ฉะนั้นนะคะ พี่ลองสมมุติตำแหน่งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แบบนี้นะคะ minor คือการที่พี่สมมุติว่าพี่จะหา minor หนึ่ง สอง แปลว่าอะไร minor หนึ่ง สอง แปลว่าตัวแรกนะคะ คือแถว ตัวที่สองเนี่ยคือหลัก ฉะนั้นแถวที่หนึ่งถูกไหมคะ หลักที่สอง แถวที่หนึ่งหลักที่สองแปลว่าอะไร ปิดแถวที่หนึ่งหลักที่สองค่ะ ปิดเลยนะ พี่ปิดปึ๊บ แถวที่หนึ่งหลักที่สองพี่ปิด พี่จะได้ อ่า เวลาเขียน minor นะคะ ให้เขียนคล้ายๆ det แบบนี้ลงมา ปิดแถวที่หนึ่งหลักที่สองเรียบร้อย เราเหลืออะไรเราเขียน สี่ หก เจ็ด เก้า ง่ายไหมคะ จากนั้นเราก็เอาคูณลง คูณลงได้เท่าไหร่ สามสิบหก คูณขึ้นได้เท่าไหร่คะ สี่สิบสอง เอาคูณลง ลบคูณขึ้น เหมือนเดิม คูณลง ลบคูณขึ้น คล้ายๆการหาเดทเลย แต่ว่าเราจะต้องปิดแถวปิดหลักก่อน คูณลงลบคูณขึ้น สามสิบหก ลบ สี่สิบสอง ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ลบหกค่ะ โคแฟกเตอร์นะคะ โคแฟกเตอร์สัญลักษณ์เป็นยังไง ตัว C อ่า เมื่อกี้รู้จัก minor ไปแล้ว minor คือตัว M อ่า โคแฟกเตอร์ก็คือตัว C C I J ของเมทริกซ์อะไร ของเมทริกซ์ A สมมติเมทริกซ์ B ก็เป็นเมทริกซ์ B ไป โคแฟกเตอร์ โคแฟกเตอร์หายังไงคะ โคแฟกเตอร์นะคะ สูตรคือ ลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j คูณกับ minor I j โอเคป่ะ อันนี้ก็คือสูตรของ โคแฟกเตอร์เลย ดังนั้นนะคะ ถ้าพี่มีตัวอย่าง พี่มีเมทริกซ์ A นะคะ มีค่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า เมทริกซ์เดิม พี่จะหาโคแฟกเตอร์ สอง หนึ่ง สมมุติ สอง นะคะ หมายถึงอะไร แถวที่สอง หลักที่หนึ่ง ถูกไหม ของเมทริกซ์ A แบบนี้แปลว่าพี่จะได้ลบหนึ่งตามสูตรเลยค่ะ ยกกำลัง i บวก j i ของเราคือ หนึ่ง j ของเราคือ อ่ะ i ของเราคือ สอง j ของเราคือ หนึ่ง ถูกปะ ดังนั้นคูณกับ minor สอง หนึ่ง อ่ะ แล้ว minor สอง หนึ่ง หาไงคะ minor สอง หนึ่ง คือการที่เราอะไร ปิดแถวที่เท่าไหร่คะ แถวที่สอง หลักที่เท่าไหร่ หลักที่หนึ่ง เหลืออะไรเอามาเขียน ถูกปะ เราเหลือ สอง สาม แปด เก้า หา determinant ต่อ ลบหนึ่งนะคะ ยกกำลังสาม ถูกไหมคะ เราจะกลายเป็นลบหนึ่งยกกำลังเลขที่เราต้องได้ติดลบทันปะ โอเคปะ จากนั้นเราหา determinant คูณลงค่ะ เก้า สอง สิบแปด คูณขึ้น แปด สาม ยี่สิบสี่ ดังนั้นลบหนึ่งจะคูณอยู่กับอะไรคะ คูณอยู่กับ คูณลง ลบ คูณขึ้น ลบหนึ่งนะคะ จะคูณกับ ลบเท่าไหร่คะ สิบแปด ลบ ยี่สิบสี่ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือลบหก ดังนั้นลบหนึ่งคูณลบหก ได้เลยคะ ได้หก ถูกต้องไหม อ่า คราวนี้ โคแฟกเตอร์ของเรา โคแฟกเตอร์ สอง หนึ่ง ของเมทริกซ์ A เราก็จะตอบหก อ่ะ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ พี่จะหา cofactor สอง สอง ของเมทริกซ์ A ดังนั้นเป็นไงคะ ลบหนึ่งตามสูตร ยกกำลัง i ของเราคือสอง j ของเราก็เป็นสอง คูณกับ minor สอง สอง อ่ะ คราวนี้ลบหนึ่งกลายเป็นลบหนึ่งยกกำลังสี่คูณกับ minor สอง สอง minor สอง สอง ปิดแถวที่สองนะคะ หลักที่สองเราเหลืออะไรเขียน determinant หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า แบบนี้ ลบหนึ่งยกกำลังเลขคู่เราจะได้หนึ่งทันปะดังนั้นเราหา determinant คูณลงได้เก้าคูณขึ้นได้ยี่สิบเอ็ดนะคะ คูณลง ลบคูณขึ้น เก้าลบยี่สิบเอ็ดเหลือเท่าไหร่คะ ได้ลบสิบสองค่ะ ถูกไหมลบสิบสองคูณกับหนึ่งก็ได้อะไร ลบสิบสองถูกไหมฉะนั้นคำตอบของ cofactor สอง สอง ก็คือลบสิบสองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการหา determinant ของเมทริกซ์ที่มากกว่าสองคูณสอง ก็อาจจะเป็นสามคูณสาม สี่คูณสี่ อะไรว่าไปนะคะ พี่ยกตัวอย่างสมมุติว่า พี่มีเมทริกซ์ A เป็นเมทริกซ์สามคูณสาม สมมุติมีหนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง ลบหนึ่ง สมมุติมีแบบนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่าเมทริกซ์สามคูณสามถูกปะ การหา determinant ทวนนะคะ การหา determinant คืออะไร คือการที่เราหา det ถูกไหม det A เนี่ยเอาคูณลงถูกไหมคะ ลบกับคูณขึ้น อ่ะ การเอาคูณลงลบคูณขึ้นเนี่ย ในเมทริกซ์สองคูณสองเราสามารถหาได้เลยถูกไหม แต่ในเมทริกซ์สามคูณสามเนี่ย เราต้องเพิ่ม เพิ่มเข้าไป เพิ่มหลักที่หนึ่งกับหลักที่สองเข้าไป เพื่ออะไรคะ เพื่อให้เวลาเราคูณลงเนี่ย มันครบทุกตัว อย่างนี้เราคูณลงได้เท่าไหร่คะ ลบสาม ศูนย์ เห็นปะ ตัวนี้จะถูกคูณครบทุกตัว ทันไหมคะ ลบสี่ ก็คือครบหมดเลย ทันไหม คราวนี้คูณลงได้แล้วเรียบร้อย รวมคูณลงค่ะ รวมกัน ลบสามบวกศูนย์ลบสี่ เป็นเท่าไหร่ ลบเจ็ด อ่ะ เขียนรอเอาไว้ คูณขึ้น ตรงนี้ได้เท่าไหร่คะ ลบสาม คูณขึ้น ตรงนี้ได้เท่าไหร่คะ สอง คูณขึ้นตรงนี้ได้เท่าไหร่คะ ศูนย์ ถูกไหม เอามาบวกกันให้หมด ลบสามบวกสอง เป็นเท่าไหร่ ลบหนึ่ง จากนั้นเราจะหา det ถูกไหม det A จะมีค่าเท่ากับ คูณลง ลบคูณขึ้น เห็นไหมก็จะกลายเป็นลบเจ็ดลบลบหนึ่งกลายเป็นลบเจ็ดบวกหนึ่งถูกไหมคะ เราจะได้ลบหก ฉะนั้น det A ก็จะมีค่าเท่ากับลบหกค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official Line และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆ ของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ